สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ลังคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่มื้อนี้อันน้องมาหากับพาน้องมาเก็บเห็ดอีกแล้ว <laughs> อัน เพิ่นเห็นโตทากเพิ่นย่านพ่อแม่พี่น้องสิสั่นแน่เด้อจ้าเพราะว่าหยังอันแพทย์ลืมขากล่องไว้เฮือนพี่จอยลืมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างมันนำพี่จอย มามาเพิ่น ตัดเอาคือใส่ถุงมือด้านนั้นตัดมีจับมี
บ่ก็สิใส่อีกข้างหนึงอยู่หั่นนะก็เลย
เอา มีพ่อให้เพิ่นได้เก็บอยู่พี่น้องโอ้ยบ่ทันโตถากพี่น้อง
มาฉลองกับตาใหม่นำเด้อ
แม่นกระตาใหม่นี่เพิ่นซื้อกระตามาฝากนำ นี่เทิงมีเทิงใบหน่อยใบอันใบนี่ใบรุ่นใหญ่แล้วก็มีรุ่นอีกรุ่นกลางได้คนละคู่กับพี่จอยจ้ะ ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่งฉลองกระตาใหม่กับหมานอยู่เห็นว่าก็ได้ เนาะ
เอ้าคือตัดทางนี้
จัก
<laughs> ฝนตกแล้วฝนตกแล้วเลยเป็นไปทั่วที
ฝนตกห่ำเบิ่งติล่ะโอ้ย
เอาออกบ่นี่
บ่เอาไว้ให้เราขึ้น
ให้เพิ่นให้ขึ้นเนาะ
ให้เพิ่นขึ้นเอา ค่อยๆตัดเอา มันมื้อนั้นงามอยู่นั่นแหล้วใหญ่ไวคักแต่ว่าบ่ทันโตถากพี่น้องโตถาก
ลูกค้าเพิ่นกิน
กินเบิดนี่จากเฮา
อ้าวเพิ่นแบ่งกันกินว่าซั่น
แบ่งกันกินแม่น ให้เพิ่นกินนำ
นี่ก็ออกมาต่างหากเพิ่น
เอาพอซ้ำเอาได้หั่นล่ะ
อืม
หมานๆเฮงๆหมานๆตัวนี้ก็บ่ต้องเอาดอกมั้ง
อืม
ไปพ่อซ้ำนี่ล่ะเอาไว้ให้ทากเพิ่นกินเนาะ
เออไปหาเอาหม้องใหม่ค่ะ
เอาไป เดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกเผื่อมีแต่ว่าท่านบ่ได้ก็มีอยู่เฮือนก็ยายก็มีอยู่ เอานี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง มีอยู่มีอยู่นี่ ยังอยู่ยังอยู่เด้อยายถ่ายรูปนะโอเคเอาตัดเลยนะ พาเพิ่นมาเก็บเห็ดพี่น้องมายามใดก็ได้ เพิ่นก็อยากได้ฟิวยามนั้นพุ่นน่ะ
อืม งามอยู่เด้เลย
งามอยู่
มันอ่อน
อ่อน ตัดมา กล่องสีสั้นๆในเด้อจ้ะเด้ออุ้ยนั่นน่ะถากเล่นแล้วเบิดบ่เอาเนาะ
พอได้เล่ม บ่เอาเลยมันบ่งาม
บ่เอาแล้วบ่งามซองมึงอีกตู้มีบ่
ลองเบิ่งทางใดอีก
ปาดโชเพิ่นว่าพี่น้องพ่อแจ็คพอตแล้วนึกว่าสิบ่มีเห็ดงามๆให้น้องได้เก็บมี งามงามงาม ว้าสุดยอดเลยนางเอ้ย น้องดาโศกดีอีกแล้วพี่น้องเพิ่นมายามใดเพิ่นก็โศกกับหมานคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นมายามใดเพิ่นก็โศกดีโศกหมาน
อืม
โอ้ยงามงามนางเอ้ย เอาตัดเลยค่ะ
ตัดเลยเนาะเอาพี่ตัดซะเฮ้ย
ตัดเอา ไล่ มายาสิเขียวให้ ทากเพิ่นกำลังเล่นถ้าเฮามาสากว่านี่อันพี่น้อง
กินเบิดเลยนี่
เพราะว่าหยังอันฝนตกทากกำลังอาละวาดเอานางตัดระวังตำแย่เด้อ
โอ้
นั่นล่ะ ยึกยึกยักยักพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาตัดเอาตัด ยาสิลบให้ เอากระตาห้องเลยนาง นั่นละ สุดยอดพี่น้อง เต็มขอนอีกแล้วจ้ะเต็มขอนอีกแล้วพี่น้อง
เต็มค้อนของ
งามเนาะเลี้ยงงามๆแน่นางเอาความหนาเพิ่นลงดีๆ
จั่งซี้บ่
มันสิได้กระตาสวยๆของเฮาห่วยฉลองกระตาใหม่กับหมานอยู่ตัวเนาะ หมาน
อุ๊ย
อุ้ยเอามาเป็นช่อยเพิ่นเบิ่งแน่ฮะ อุ้ยน้องลุงเอ้ยมาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำน้องดา เพิ่นเบิ่งอยู่เด้ <laughs> เพิ่นว่าโอ้ยสะออนน้ำเด้เพิ่นว่า ทางพุ่นก็หลายเด้น้องลุงเอ้ย ทางอเมริกาของถ่ายรูปนะนางหนึ่งสอง อุ้ยเลิศเลิศได้เห็ดทั้งในขอนทั้งในอันนี้ สวยงามค่ะพี่น้องจ๋าอุ้ย
มันกำลังตูมเนาะยายเนาะโอ้ย
กำลังตูมแมนเนี่ย
เอาไปต้มไอ้แกงอัน
มาถือ ไปเฮ็ดหยังก็เอาไป
ไอ้ต้มยำ
โอ้ย พี่เย็นขาได้กินเห็ดอร่อยอีกแล้วนะ ได้กินเห็ดสดๆอร่อยอีกแล้วไปฝากพี่เย็นนำเด้อ
อืม
นี่ โทรอื่นยายจอยสิให้มานำกันเพิ่นบ่รับโทรศัพท์ เพิ่นก็สิยากเพิ่นนั่นแหละพี่จอย
อืม เพิ่นคงจะแล้วงาน
ยาย ยายสิถามเราว่าสิมาเก็บน้ำเห็ดน้ำหนองดาบ่ แล้วก็สิว่าโอ้ยพาน้องไปโหลดล่ะแล้วก็สิว่าคือเก่า
อืม
เพิ่นได้เก็บหลายแล้วเด้ เรื่องของเรื่อง เพิ่นฟินแล้ว
โอ้ยเนาะนี่ล่ะเห็
โชคดีครับ
ดเกิดธรรมศาสตร์
แมน ตาถึงๆก่อนน่ะนาง
จั่งสิออมมันไปให้
นั่นละ
มาผีถ้าทางผีด้วยกันเจ้าอยากเห็น
มาให้ยายหยับไปทางบุญกันนะ พี่น้องยายทางก่อนเด้อจ้ะเด้อ
ให้ตามมันแตก
ค่อยๆตัดเสียดายเพิ่นเอา
อืม
โอ้ยพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ
งามคักเนาะ
งาม งามสุดยอด ค่อยๆไล่ๆตัดจากทั้งเทิงขึ้นมาสั่น
อืม
พี่จอยเด้อเราเฮ็ดดีดีนะ
แม่นบ่
คันเราเจอจังซี่นะเราสิจิ้มเอาให้ได้เป็นแบบ
เป็น
พ่วงอ่ะ
พวงแม่นบ่
เราเก็บเห็ดงามเราเฮ็ดดีดี
อ๋อ
ยายก็เก็บกะโลกกะเลกตามศาสตร์ยายคือกันนั่นแหละคือกันนั่นแหละก็หนูเก็บแต่พี่จอยเนี่ยไว้แล้วว่าเจ้าจะ
อืม
เฮ็ดงามๆมาแล้วเฮ็ดจิ้มแล้วเฮ็ดเอาโอ้เฮ็ดดีค่ะ
เห็ดมันเกิดนำกาบไม้มันก็ต้องคือว่าล่ะติ
แม่นเราจิ้มเอา
ยิ้มจั่งใด เอาลองเบิ่ง
เราเฮ็ดได้เราเฮ็ดได้
เออ
กาบใหม่ยังอยู่พร้อม
แม่นบ่
แล้ว
เฮ้ย
มันยังล่ะ
มา
เพิ่นเห็นถามานี่เอามีดมานี่
เฮ้ยนั่นตัวล่ะ
นั่งย่านทา นั่น เดี๋ยวเด้อ ตัวนี้บ่เป็นหยังเพิ่นกินไปเอ้า
ตัวน้อยๆตัวใหญ่ๆมันบ่ได้ย้านดอกมันแฮ่งเป็นจั่งใดล่ะ
ตัวไหนหน่อย มันกันนะกระเดียมมือ
นักขี้กระเดียม
ตะกี้นี่ยายก็ย่านยายก็จังสี่แหละเดี๋ยวก็ชิน
อืม
เห็นดูเหยียบแล้วขี่แตกขี่แตนพุ่นนะ ตัวใหญ่ๆอันอยู่ข้างในอันเด้อนะมันนี่ยายสิเคี่ยวให้ก่อนมา พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งนำกันเด้อ
ไล่มันแหม
หายก็ปิง เอา
ตัวล่ะ
เฮ้ยจะแม่นเราขากเอ้า เรากำลังสิสิงกินขอโทษด้วยนะเธอไม่ทันฉันหรอก
อืม
ขันแต่ว่าขันเรา ความจริงถ้าเราได้เล่นนะ
อืม
เราสิกัดก่อนเพิ่นบ่กินน่ะเพิ่นสิกัดจังซี่นี่นะ
อืม
กัดเล่นนะแม่นาง
นั่นขี้เข็บหน่อย
นี่เด้พี่จอยเรามักเฮ็ดจังซี่ล่ะมันบ่แม่นขี้เข็บเด้น่ะอุ้ยนี่ตัวนี้เป็นพวงงามนะ ว้ายพี่น้องพี่น้องเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นั่นขี้เข็บเนาะ
เอาเคลียร์มันถิ่มติล่ะนาง เออ มันบ่แม่นขี้เข็บเขาเอิ้นอีหยังดอก
นี่แม่นี่มันอยู่ใต้นี่เออมันคนละโต
ติเอาค่อยๆค่อยๆเอามีดจิ้มออกไล่เราออกไป
ไปอยู่ด้วยทางไหนทางมันเด้อเจ้า
เออทางไผทางมันนั่นล่ะ
กินไผ
คันบ่ไปก็สิได้มาลงกะตาก็สิได้ไปลงหม้อแกงนำกันนั่นล่ะ
เขามาทาง
เรื่องของเรื่อง
เก็บเครื่องยา
บ่ไปแล้วล่ะนั่งไปแล้ว
ไม่ไปทำบ่
เออค่อยๆไล่ขึ้นจังซั่นเออนั่นล่ะ เออคันย่านมัน ยายว่าเพิ่นไปแล้วล่ะเออ
โอ๊ย
เออเอาเทิงๆออกก่อนมันสิได้เห็นโตมันเออน่ะเห็นบ่เราไปแล้ว เอาฝนจะได้จะมาตกห้ามเฮา
มาละ
ฝนตกเด้อพี่น้องจ๋า
มันซุ่ม จังซุ่มจังเย็น
เออแม่นจังซุ่มจังเย็นเออ โอเคมาทางนี้บัดนี้ งามคักเนาะ เบิ่งก่อนนี่ก่อน
ทั้งงามทั้งอ่อน
ทั้งงามทั้งอ่อนต้นน้อยๆหลายก็บ่ต้องเอามันดอกนะ พุ่นเด้
ที่ไหนมันไหนมันเป็นตาหัก
เออเอาก็เอา พุ่นเด้พี่น้องเพิ่นอยากจับ เพิ่นอยากบายนั่นเพิ่นอยากบาย อุ้ยเห็ดแต่มันงามคัก
เนาะ
งามสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย
เนี่ยเบิ่งติล่ะ อ่อนๆงามๆเนาะ
อืม
ปาดนี่เบิ่งติล่ะ เบิ่งขอนสุดยอดเลยกำลังกินเนาะนึกว่าสิบ่มีเห็ดงามๆให้ได้เก็บคือเก่าคนหมาน อันนี้เพิ่นสิออกอีกเห็นบ่ เดี๋ยวเฮาก็ได้มาเก็บอีก สร้างมันต้นน้อยๆดอกนะ น้องดานี่มาย่ามใดหมานย่ามนั่นเที่ยวก่อนน่ะว่าที่โตมากับพ่อใหญ่นั่นสมมติว่าท่านมื้อนั้นฝนบ่ตกมันบ่นั่งระวังเด้อนี่ก็ทากเด้อ
อืม
สมมติมื้อนั้นฝนบ่ตกยายก็ว่าสิพาหนูมาได้คือเก่าเด้นั่น
แม่นบ่
เออก็หนูกลับไปแล้วยายมากับพี่จอย
เออ
เฮ็ดจนว่าเฒ่าทิ่มเบิด
มันตัว เสียดายยัง
ก็เลยว่าโอ๊ยอันเสียดายมื้อนั้นฝนมันตกว่าซั่นก็สิพานางมากันล่ะไอ้จอยซั่นว่าเก็บแล้วออกนั่นนี่เพิ่นสิเอาออกให้เบิ่งเด้อค่ะเพิ่นสิงกินต้นน้อยๆน่ะเอาไปก่อนเด้อนางเอาแต่ดอกใหญ่ๆเออ เออเอาแต่ซุ่มนั่น เออ เอาไปหั่นละซ้ำนั่นละพ่อต้นนั้นก็เอาไปก่อนบ่
อืม
มึงต้นนี้มึงซุ่มนี่เอานี่ว้าด้
โอ ย
มานี่เคลียร์เท้าก่อนเดี๋ยวสิตกใจอีก ปาดพี่น้องเอา
เปิดกาบอกแค่อันเดียวซะเออ
นี่มึงอย่าสิเปิดให้ นี่
อันเดียวนั่นดอกแม่เปิดออก
เออเอา พี่น้องเบิ่งเด้อนี่
งามค่ะ
ปาดงามสุดยอดเลยเนาะ
เบิ่งเด้อนี่
งามหายก็เฮ็ดนางฟ้าเบิ่งติล่ะ
เฮ็ดบ่ได้ปลูกเฮ็ดเกิดธรรมชาติ
เฮ็ดเกิดเองนี่กึ่งขึ้นจังซี่เลยเอ้ามึงอย่าสิเอาให้เบิ่งหน่อยๆเออเอา
น้อยเดียว
เออ ตัดเอาจังซั่นล่ะให้เสื้อเพิ่นยังอยู่
อืม
สุดยอดสุดยอดพี่น้องพุ่นน่ะเสื้อเราเบิ่ง
เฮ็ดนี่
ตัวนี้เอาไปก่อนเนาะ
เออเอาไว้ก่อน
นี่ พี่น้องจ๋าเบิ่งเฮ็ดขอนเดียวเบิ่งฟังนั่นด้วยละนางมีบ่
เบิ่งเฮ็ด
ปาดสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องไปฝนไหลห้ามแล้วสิพาไปขอนไม้ได้อบัดนี้โอ้ยหมานหมานกับตาไม้นี่ค่ะเพิ่นว่าผู้ลังคนพี่น้องพุ่นน่ะเจออีกแล้วจ้ะเจออีกแล้วตัดดีๆไปเลยนางเฮ็ดความสะอาดไปในโตเลย
อืม
นางได้เจอแจ็คพอตอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยหอมห่วยๆอยู่เนาะ
อืม
นี่ เออ หมานคักเนาะ
อืม ถ้ากะกัดดอกบ่งามจ้ะแต่ว่าดอกอ่อนอยู่
นั่นเด้คุณ แม่นทากเราเล่นเบิดให้เพิ่นกินน้ำ
ไม่ยังล่ะห่วยกันสั่นตัว
ใส่ <laughs> บ่เห็ดซื่อๆเห็ดมันนิ่ม
ติ
เออตัดให้มันขาดนี่ติล่ะตัดข้อเราไปโหลดเป็นหยัง
ตัดคอ
ให้เราขาดเครื่องไปเลย หมายถึงข้อถากเด้อพี่น้อง <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้ะ
โทษค่ะ มันเป็นข้อคนได้
เว้าเล่นเด้อจ้ะ <laughs> เว้าหยอกน้องดาเพิ่นย่านทาง บรรยายกับพี่จอยล่ะสายโหด ตัดแล้วข้อขาดไปเลย <laughs> ข้อเห็ดจ้ะอุ้ยพุ่นน่ะอุ้ยหาย
มันอ่อนนี่นะสำคัญว่ามัน
พุ่นน่ะเคลียร์แล้วออกไปก่อนน่ะได้ก็ตกใจอีกเอามีดหัวมีดเคลียร์ออกเออ
มันเป็นตะดอกมันเป็นตะยานเฮ้ย
หนี มัน ไปตะนาแกเดียมพี่น้องเออเอา
ตะกะยีกระเดียม
เออเอาตัด
อ่ะเด้อ
เออตัดตัดงามคัก ใส่ละ
ยายเอ้ยตัวใหญ่นึงเลย
ใส่
นี่ที่ตัวหนาจะของตำตายเลยก็ถึงได้
<laughs> มาเอามีดมาเอามีดมา มันหลายคักแค่แล้วพี่น้องก็นั่งสิยานเบิ่งบ่พุ่นน่ะคูหมูขี้มีอยู่เอา
ไอ้ยังกระโดดกระเดียเว้ย
เออ หลายคัก ป่าช้างป่าแจ้งออกแล้วล่ะนั่ง แพทย์มาใหม่ๆแพทย์ซักตายอยู่พี่น้องแฟนพาไปย่างยายว่าโอ้ยฉันบ่ไปฉันบ่ไปมันว่า <laughs> ซุมื้อนี่ว่ามันเหยียบคอเราหักเบิด <laughs> โอ้ยพี่น้อง
ยาย
ว้าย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 
อัวรั่วอยู่
จะมันงามคักเอ้ยโอ้ย พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่เด้อเอาเก็บมาดัน
จ้ะเดี๋ยวยายเก็บเอา มา โอ้ยถากเต็มอยู่นี่พี่น้องมึง ขอโทษขออภัยด้วยถากจ๋ามา ไปแดดออกละบัด นะค่อนๆว่าฝนตกค่อนๆว่าแดดออกมีอีกบ่บ่มีแล้วล่ะถากเรากินหมดแล้ว งามเนาะพี่น้อง
นี่ก็ใช่ย่อยได้อนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สุดยอดความงามเลย เนาะ นี่แหม
อืม
อ่อนอ้วนรั่วเบิ่งติล่ะเฮ้ย
งามโพด
จะแม่นเรางามคักเนาะ ไป ไปหาต่อ ยายจอยเอ้ยเบิ่ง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  นี่ว้ายพี่น้องพี่น้อง อุ้ย ที่เฮาจงไว้มื้อนั้นน่ะพี่จอยคุณน่ะ อัน ผลลัพธ์ก็คือน้องดาได้มาเก็บได้เอื้อยเด้อ พี่จอยจงไว้น้องดามาเก็บ ยี่ว ยายจอยแล้วก็สิว่านั่นแหละจังว่าข่อยจงไว้เพิ่นก็สิว่าเลย
นี่ของเฮียลงไป
จงไว้ให้น้องดามาเก็บแล้วว่า พี่จอยเอ้ยเบิ่งนางหมาน นางก็ยังได้มาเก็บฟินๆคือเฮาอยู่เด้อนี่เบิ่งงามเนาะ
อืม
สุดยอดความงามเลยเฮ้ย ต้นนั้นไปตาเอาบ่ละนางเป็น เอา
ได้อยู่
เนาะ เออ งามสุดยอดเลย โอ้ยนะ
เอา
ห้อยแล้วสิขึ้นอีกอยู่ได้นั่น
อืม มาจอบไหม
ฟิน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 
มองละยอมสองยอม
ซุ่มนั่นบ่เอาดอกจ้ะซุ่มนั่นบ่เอาเด้อนั่นเอาไว้เพิ่นเป็นเสือให้อันนั้น
มองละยอมสองยอมก็พอได้
ให้นี่เพิ่นกินซะ แมน
บ่มีเห็นบ่ยายนะมึง
บ่นั่งคนหมานจังได๋ก็หมานเก็บนั่งพุ่นน่ะ
มาพ่อคอนดะ
ว้าย
มาพ่ออิหยังก็
มายามใดบ่เคยผิดหวัง
พ่อคอนใดก็มีแต่ดอกงามๆพุ่นน่ะ
ปาด อุ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นฟินว้ายความฟินของคนไม่ปราณีใครนะจ๊ะพุ่นน่ะปาดพุ่นน่ะอีกสองดอกนางเล่มไปเล่มมาในข้างในพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ
สุดยอดเลย งามใส โอ้
เออนั่นน่ะ ดึงออกมาให้แน่ยายนะยายละอ่อนซ้อน นั่น
มันแน่เป็นตาหักคักอ่ะ
เอ้ยตาหาคักไป นี่นางเก็บแน่
ยายอยากมาอุ้ยยายไหม
ระวังถากเด้ออุ้ยเพิ่นว่าเพิ่นอุ้ยถากพี่น้องโอ้บ่แม่นบ่แม่นเอาเก็บได้บ่เอาแต่ต้นนั่นล่ะ ต้นเพิ่นน้อยๆก็
มันอยู่ในเนาะ
ต้นเพิ่นน้อยๆก็จงไว้ก่อน อุ้ยเลิศเลิศมา
จังยังกินขุลุนมาเลยบัด
เล่มเอามาให้มันเบิดนะเล่มมาให้ยายมันเบิดนะเสียดาย นั่นล่ะน้อยๆนั่นอีกหน่อยนึงเอามองหันก็พอแล้วล่ะ นั่นล่ะ พี่น้อง
มายามใดก็ได้เฮ็ดยาม
ว้ายเลิศเลิศเนาะไป
ไป
ไป เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยตัดเอาเทิงๆนั่งโอ้ยอย่าแกะบ่เอาแกะก็แกะ <laughs> เดี๋ยวค่อยปิดไว้เนาะ
มาขอนนี่บ่เสียใจนะ
บ่
บ่เคยเสียใจ
เอ้ยวาย เลิศเลิศ perfect เบิ่งเด้อพี่น้อง งามว้ายมีแต่เห็ดงามๆเนาะ
ปิดไว้
ปิดไว้ โอ้ยเราได้เห็ดแต่งามๆเด้อพี่น้องเอ้ย
พูน
ว้าย
ให้ห้องจักบาทเนี่ย
ห้องเลยเอาตัวค่อยเล่มเก็บเอา
ห้องจัก2 บาท
จักบาทก็ห้องเอา
<laughs>
เอา ยายก็ตามมาให้
ยายมันนะ พูนน่ะเต็มเลย
เอา
เดี๋ยวให้เจ้าของขึ้นมาเล่มนี่เนาะ
แมนแมนแมน
ไปนี่ซะเกินบ่
อันนี้ซะก่อน
ปล่อยแห้งมากดอกพี่สิ
มากบ่เอา มากกะจัดเอาข่อยหังมากดอกจังสี่เพิ่นว่า ใส่ต้มยำให้พ่อใหญ่เนาะ ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ใส่แต่ต้มข่าไก่ล่ะส่วนมากเรากินแต่ต้มข่าไก่ พันละผัวก็มักแต่กะทิ
เฮาก็
ก็หาก็กินกะทิเมียก็กะทิกันเลยคือ หมูบัด
ดอกน้อยๆเฮาก็จงไว้ก่อนที่มาเอาพี่นาง มีบ่
มันกำลังขึ้นมานั่น
มันกำลังขึ้น
ขึ้นน้ำมัน ระวังเด้อเจ้า
อุ้ยนี่เบิ่งมาบ่ทันทากเพิ่นแต่ว่า
ระวังวางมีดก่อนขอยานลมใช่มีด
แม่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่เคยผิดหวังจริงๆเลย ผู้ใดมากก็ได้เก็บ
ชุหยอชุหยอ มา
ทากลิ้นไปเบิดแล้วก็มีเนาะเด้อ
เก็บให้ปลาตุ่มเบิ่งในปลาตุ้ม
ปลาตุ่มเอ้ยมาเบิ่งเด้อ
ปลาตุ่มไอ้
นี่
ปลาตุ่มน่าจะติดตามคลิปน้องลุง
เบิ่ง ขอบคุณ อ้าว น้องลุงมาได้มาเก็บเห็ดน้ำพี่แต่ น้ำพี่ดา
อันทางไปช่วยว่าอัน จะแม่นเพิ่นได้อันจะแม่นเพิ่นได้ซื้อน้องดาเนาะว่าซั่นว่า
<laughs>
ผู้ใดก็ว่าน้องดาน้องดาแม่นผู้ใดเป็นซื้อน้องดาว่าซั่น ซื้อกระแตนี่ล่ะค่ะ
กระแตมันเอิ่นยากก็เลยเอิ่น ดาลิงไปเลย เฮ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเห็ดสองขอนสามขอนหนึ่งเนาะเบิ่งติล่ะพี่น้องเกือบเต็มกระตา
สองขอนสามขอนเต็มกระตาพ่อบ่
เออ งามงามมึงอ่อนซอน
ทุกคนจะเขาไปเอาผลมาก่อนยายนะ
แม่นเดี๋ยวเฮาค่อยไปเอาแน่มึงทำผุ่นฟังนั่นน่ะไปแน่มึงให้มันเบิดนั่ง เอาได้บ่
เอาได้ถือกระตา
มา
เดี๋ยววางกระตา
อย่าให้มันความสลักกระตาใหม่อ่ะกระตาใหม่ซะมาหมานแท้พี่น้องเพิ่นซื้อมาฝากจากทางเพิ่นอยู่พุ่นล่ะ น้องดาทางนั้นมันค่อยมีกระตา
หลายหลาย ปานอันสินค้าโอท็อป
เนาะ
เหม็นอีหยัง
เหม็นอันนั้นนกตาย เห็นแต่เปลือกเพิ่นน่ะเห็นบ่เห็นแต่อันนี้เพิ่น เห็นบ่อันปีกเพิ่นน่ะ นกเราตายยายเห็นหลายมือแล้วล่ะ โอ้ยนี่อีกพี่น้อง นี่ล่ะถือกระตายอยู่หั่นล่ะ มาดามลุยเองตัวนี้เพราะว่า มัน
อยู่เลิก
ได้บ่ล่ะฮะ นั่นเฮ้ย ตาลายลายตากระทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องจ๋า จะแม่นงาม อ่อนๆสวยๆซะล่ะ พุ่นน่ะอุ้ยข้างในพุ่นก็หลายแต่เอาไปให้ทากแล้วกิน พุ่นได้พุ่น
มันเอาเนี่ย
มันเอายากเรื่องของเรื่อง เบิดละไป นี่จ้ะพี่น้องเรามาเกิดไปทัวเลยเนาะนี่ทางไต่นี่เห็นบ่ พุ่นน่ะ สั่นละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งคนโศกคนหมานเพิ่นมายามใดเพิ่นก็ได้มาลูบมาค้ำแต่เห็ดงามๆน้องดาน่ะโอ้ย
ได้เต็มตาเกือบได้เต็มตา
แม่น จะแม่นงามค่ะคุณนะ
โอ้ซ้ำนี่ก็กินบ่เหลือแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย <laughs> ฟังแต่เพิ่นว่ากินบ่เหลือพ่อแม่พี่น้อง กินบ่เหลือจ้ะพ่อแม่พี่น้องกินเรียบฟาดเรียบ หาอย่าลำดวน
อยู่บ้านด่านเขาเจ้าไปนั่งไปได้ไปเก็บได้เฮ็ดปวกหลายหลาย
เนาะอุ้ยนี่ก็บ่แพ้เห็ดปวกเลยนะ สุดยอดบ่แพ้เห็ดปวกนั่นนะนี่เบิ่งจ้ะพี่น้อง
แซ่บ สมกับเฮาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะบัดนี้มันก็อยู่มันก็ได้กินซ้ำนี่สุดยอดแล้ว
แม่น ว้ายนี่ก็สุดยอดนี่ก็แซ่บพ่อปานเห็ดปวกเด้เนาะ แซ่บสุดยอดอ่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่ใส่เพิ่นเมื่อเอาเมื่อไปกินแล้วก็เอาไปฝากอันพี่สาวที่หูจักคนไทยน้ำกันเนาะ นี่ได้กินเห็ดงามๆได้รูปได้คำก็ยังมีความสุขใหญ่ กินมาปันไดพ่อแม่พี่น้องได้เก็บแล้วมีความสุขค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะ
มาขอสิพาไปหายาย
บ่เป็นหยัง
บ่
ซ้ำนี่ละไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จากลาไปด้วยคนสวยจ้ะสองพี่น้องขาดอีกผู้หนึงผู้หนึงบ่ได้มาน้ำโทรถามอยู่โทรหาอยู่แล้วบ่รับแล้วยากเรา
บ่แม่นเฮามานี่ติเมื่อกี้
พี่จอยฮะ
เฮามานี่บ่
แม่นเข้ามานี่ละไปแล้วจ้ะรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้า